ก็จะทำตัวนี้เลยครับตัวนี้มันก็จะเป็นมุมเหมือนกันเด้
ครับ คือตรงเนี้ยจะมาตรงๆ หรือจะย่อมุม
มาตรงก่อนค่อยมาย่อมุมด้านหน้า
อ้าว เนาะ
มาย่อมุม
มาย่อนี่คือเราจะกินมานี่แล้วเราค่อยมาย่อตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เราน่าจะได้ถ้าอันนี้มันก็เมตร 20 ก็ได้คุณตินนี่ฝั่งนี้
แต่ถ้าทุบมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ถ้าทุบมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ มันย่อได้อยู่ พวกผมก็จะก่อตามนี้แหละ
อ๋อ
ขึ้นมาเลย
มันจะได้มีแนวก่อเหรอ ก็คือว่าอันนี้ตามนี้ไป
ตัวนี้ก็ไปตามนี้แหละ ตามตัวนี้แหละเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ปูหิน ปูหินนี่ หรือจะไม่ให้ตรงนี้จะไม่ให้ปูเพื่อที่ แต่ทีนี้นี่
เออ ก็ต้องทำ top อ่ะ ก็ต้องเอาแผ่นไม้อัดมาตั้ง
18
เป็นตัวรับอ่ะ แล้วก็ค่อยเท top เทปูน แล้วก็สานเหล็กอะไรเงี้ย เพราะมันน่าจะเยอะนี่แหละ ตรงนี้ก็ต่อก่อขึ้น อันนี้คือมันต้องมีให้มันเชื่อมกับโครงสร้าง อันนี้ก็น่าจะต้องก่อขึ้นเป็นขาไว้อะ มันจะได้ไม่พัง
ก็คือนี่เนาะคุณติน ก่อนี่ไม่ได้ก่อก้อนเดียวเลยครับ จะก่อประมาณ 20 ถึง 30 เซนพอดี นี่ก่อขึ้นมาตันขึ้นมานี่ก่อ